3 ราศีต้นเดือนสุดเฮง ดวงการเงินเด่น เตรียมรับโชคใหญ่ ช่วงต้นเดือนนี้ถือเป็นจังหวะดีที่หลายราศีเริ่มมีพลังงานใหม่เข้ามา แต่มี 3 ราศีที่โดดเด่นที่สุด ความเฮงแผ่เต็มทั้งเรื่องงาน การเงิน และความรัก ส่งผลให้หลายอย่างลงตัวเกินคาดได้แก่ 1. ราศีเมถุน ต้นเดือนนี้ดวงงานเปิดสุดๆ มีโอกาสพบโปรเจกต์ใหม่ งานคืบหน้าไว หรือได้รับคำชมแต่ผู้ใหญ่ การเงินดีขึ้นแบบทันตา มีรายรับเพิ่มหรือได้เงินที่รอคอย ความรักสดใส คนโสดมีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น 2. ราศีสิงห์ พลังงานความสำเร็จไหลเข้ามาแบบรัวๆ งานที่ทำติดขัดก่อนหน้าเริ่มคลี่คลาย หรือมีโอกาสดีจากคนรอบตัว การเงินมีโชคเล็กๆ หรือมีรายได้เสริมเข้ามาแบบฟลุกๆ ความรักลงตัว คนโสดเจอคนถูกใจจากการทำงานหรือสังคม ส่วนคนมีคู่หวานและมั่นคงขึ้น 3. ราศีธนู ดวงเฮงจัดหนัก มีแววได้รับข่าวดีเรื่องงาน หรือโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ การเงินพุ่งขึ้นอย่างน่าพอใจ บางคนได้โชคลาภจากการเดินทางหรือการเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ความรักดีเกินคาด คนโสดมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์อบอุ่นและเข้าใจกันดี